สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
ครับทำอะไรอยู่ครับคุณตา
กำลังทำบ่อน้ำอยู่บริเวณเนี่ยทำขอบ
อ๋อ
ข้าง
ครับครับอ๋อก็คือทำที่กักน้ำแล้วก็ทำพื้น
ทำพื้นให้มันสวย
เทพื้น อืมครับครับเอาน้ำใช้ไว้เก็บน้ำไว้ใช้
ครับนี่แหละ
ในช่วงไอ ช่วงเดือน
เดือนเมษานั่นแหละ
เมษา ครับครับอืม แล้ว หนาวไหมคุณตา
ไม่หนาวหรอกหนาวนิดหน่อยไม่มาก
ครับอันนี้อากาศก็เริ่มจะอุ่นขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นแล้ว
2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหหนาวมากเลย
มันลมนะมันมีลมทีนี้มันมีลมแล้ว
ครับ ครับครับ ครับกินข้าวกินปลาหรือยังครับ
ยังตะเวนวันแค่นี้ยังไม่กินหรอก
อืมครับครับผมมาหาคุณตาวันนี้ก็มาหาแนวทาง
ครับ
<coughs> คุณตาฝันหรือยังครับ
ฝันแล้ว
อ๋อฝันแล้วเนาะครับ
แล้ว
ไอ้คุณตาฝันวันไหนครับนี่
ฝันคืนที่ผ่านมานี่แหละ
<coughs> ก็เพิ่งฝันเนาะ
เพิ่งฝันนี่แหละ
ครับครับ
เพิ่งฝันเลยสองเที่ยวเลยนะ
อ๋อ
สองเที่ยวเหมือนกันอะ
ก็คือฝันสองคืน
คืนเดียว
ฝันคืนเดียวแต่สองครั้ง
สองครั้ง
แต่ฝันเหมือนกัน
ฝันเหมือนกันฝันเห็นอาจารย์ผู้อำนวยการโรงเรียน
ครับ
ครั้งก่อน
ครับ
วันก่อนแล้วก็ รับไปใหม่ก็เห็นคนใดคนให้ ไอ้ปลาทูเนี่ยสองตัวนั่นแหละ
ครับ
ตี 5แล้วอะวันนั้นตัวนั้นอ่ะ
อืมฝันตื่นขึ้นมาตี 5 เพราะว่าเวลาตาฝันตาก็จะ
ตี 5
ดูนาฬิกาด้วยเนาะเวลาตื่นขึ้นมาครับไอ้รอบนี้คุณตาก็ฝันแค่สั้นๆฝันว่าเห็นผู้อำนวยการ
สั้นๆเท่านั้นแหละ ครับสองคน
สองคนก็คือคุณครูที่ว่า
อาจารย์ทองดีอาจารย์บัญชากับอาจารย์เสียงทอง
ครับครับ ที่เกษียณไปแล้ว
เรียนไปแล้วทั้งสองคนนั่นแหละ
อ๋อที่บ้านโคกตาลผู้อำนวยการบ้านโคกตาลกับบ้านลุงพุกเนาะ
ครับกับบรรลุ
อืมครับครับฝันเห็นท่านทั้งสองแล้วได้คุยอะไรกันไหมครับคุณตา
ไม่ได้คุยอ่ะ
ฝันว่าท่านทำอะไรอยู่ในความฝัน
ก็นอนอยู่ ที่เจอเห็นแล้ว
อ๋อ ฝันว่าท่านนอนอยู่ ครับครับ แล้ว
ก็ไม่ได้คุยอะไรกันด้วยนะ
ครับครับ แล้วก็ฝันต่อจากนั้นก็คือมาฝันเห็น
เป็นไอเรียมที่ตายไปแล้วให้ประตูสองตัว
ฝันเห็นคนตาย
คนตาย
ครับครับคนตายเอาปลาทูมาให้สองตัว
สองตัว ห่อกับกระดาษได้ด้วยนะ
ครับครับ พอใส่กระดาษให้ด้วย
ได้ด้วย
แล้วคุณตาบอกอะไรได้คุยอะไรกับเขาไหมกับคนตายคนที่ตายไป
ไม่ได้คุยบอกว่าถามว่าในเรื่องที่คนขายที่ มีหลักฐานไหมมี
ครับ
มีอะไรบ้างเอามาให้ดูเลยเอาประตูสองตัวไป
<laughs> เอาปลาทูให้ตาก็รับเอาเลย
รับอยู่รับเอา
ครับครับ
ได้สองตัว
เออเอากลับบ้านเลย
ประตูหนึ่งนะ
ครับปลาทูนึ่ง
ประตูหนึ่ง
ครับเออก็แปลกแล้วคุณตาเนาะ
แค่นั้นแหละ
คนตายให้ปลาทูสองตัวให้เป็นปริศนาอีกแล้วเนาะ ครับครับสำหรับความฝันของคุณตาคูณนี่ครับท่านผู้ชมครับถ้าตีได้ก็ได้เลยเนาะคุณตา
ได้เลย
ครับ
ผมคิดว่าไม่เคยฝันอย่างนี้นะ
ครับครับ
ฝันง่ายๆด้วย
อืม ครับแล้วก็ฝันก็คือคุณตาฝันในคืนเดียวกันสองครั้ง
สองครั้ง
ครับพอฝันเสร็จก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาฝันอีกหรือ
ฝันอีก
อ๋อ
ตี 5
ครับครับ แล้วคุณตาจะแก้ความฝันยังไงครับ
แก้อะไร ปลาทูก็คิดว่า 8 นะ ไม่รู้ 8 อะไร 82 เป็นอะไรนี่แหละ คิดว่านะ
คนตายให้
คนตายให้
ก็ 082 อย่างนี้หรือเปล่าคุณตา
นั่นแหละ คิดว่า 082 นั่นแหละ
ครับ ครับ แล้วที่อันที่ว่าฝันเห็นไอ้ผู้อำนวยการสองคนเนี่ย
ผมคิดว่า 9
9 อะไรครับ
9 92 มั้ง สองคนนะ
92 แต่ท่านทั้งสองนี่ก็คือยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ชีวิตอยู่ทุกวันน่ะอยู่
ครับ ครับ
เวลาเป็นอายุบ้านเลย
ครับ ไอ้คุณตา ไอ้ 992 นี่ก็คือตีเลข 9 นี่ก็คือ
เลขเก่า
เป็นเลข
เลขเก่า
เลขเก่า
เก่ามันจริง มันออกตอนนั้น 93 ใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ งวดที่ผ่านมา 093
นั่นแหละ
รอบนี้ก็เลยตีเป็น 92
92
เพราะว่าผู้อำนวยการนี่ก็คือเป็นคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คนเขารู้จัก
ผู้ใหญ่ที่เขาเคารพรู้จักทุกคน
ในตำบลเราเนาะ
ในตำบลเรา ในจังหวัดเราด้วยนะ
ครับ ครับ
ทั้งจังหวัดทั้งอำเภอเนี่ยรู้จักกันหมดนะ
ครับ ครับ
เขาก็กว้างขวางพอสมควร
ครับ ก็ถือว่าเป็นฝันดีเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับ ก็เลยตีใส่เป็นเลข 9
เลข 9
ครับ สองคนก็คือ 2
2 92
ครับ ก็ที่ไปที่มาของตัวเลขที่คุณตาตีเนาะ
ครับ
ครับ 92 กับ 082 ครับท่านผู้ชมครับ ครับ คุณตา คนตายที่ว่าเอาปลาทูมาให้สองตัวนี่ คุณตารู้จักไหมเป็นใคร
รู้จัก คนในบ้านนี่แหละ คนในบ้านเนี่ยชื่อไอ้เหลี่ยม
เขาตายไปนานหรือยังคุณตา
ไอ้ 2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
ไอ้คุณตาจำอายุเขาได้ไหมตอนที่เขาเสียไป
ไม่รู้ ไม่จำ
เขาเป็นอะไรตายครับคุณตา
ก็เป็นอะไร มันช็อก
อ๋อ ช็อก
ช็อกอยู่ในไหล่นะ
ครับ ครับ อ๋อ คนคนนี้ก็คือเขาอยู่บ้านโคกตาลเรานี่บอก
โคกตาลนะ มีลูกมีเมียอยู่นี่แหละ
เพิ่งตายไปเมื่อ 2 ปีเอง
2 ปี
แปลว่าผมก็ต้องเคยเห็นหน้าเขาเนาะ แต่ผมจำเขาไม่ได้
เออ แต่จำไม่ได้นะ
ครับ เพราะมันนานนานแล้ว ผมต้องเคยเห็นหน้าแหละ
นั่นแหละ
ครับ แต่ผมไม่รู้จักชื่อเขา
คนนี้เขาเคยนับถือผมเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
แต่ไม่เคยฝันเห็นนะ
ครับ
ตั้งแต่มันตายไปนานแล้วยังไม่เคยเห็น เพิ่งเห็นนี่แหละ
ครับ
เออ ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
เออ อาจารย์เหมือนกัน ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกที่ฝันด้วย ก็คุณตาก็ฝัน เท่าที่ผมมาทำคลิปของคุณตาเนาะ แล้วก็ได้พูดคุยกันในเรื่องต่างๆ เนาะ คุณตาก็คือไม่เคยฝันเห็นอาจารย์สองคนนี้เลยเนาะ
ไม่เคย ไม่เคยได้พูดกันด้วยนะ
ครับ ครับ แต่ก็ถือว่าเป็นฝันดีนะคุณตาเนาะ
ฝันดีเลย
เพราะว่าฝันเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ครับ คนทั้งตำบลเขาก็รู้จักกัน รู้จักเนาะ
รู้จักทั้งตำบลทั้งอำเภอจังหวัดนั่นแหละ
ครับ
รู้จักเขากว้างขวางพอสมควร
ใช่ ใช่
ก็ผู้อำนวยการนะเนาะ
ครับ
มันธรรมดาที่ไหน
ครับ ครับ คุณตาถือว่าเป็นโชค ครับ ครับ ตัวเลขก็ <coughs> 92 ครับ แล้วก็ 082 ครับท่านผู้ชมครับ ก็ลองพิจารณาดูเนาะคุณตาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แนวทางความฝันครับ
ไม่รู้มันออกมายังไงไม่รู้หรอก
ครับ ก็คือ
อย่างนั้นแหละ
งวดนี้ต้อนรับปีใหม่เนาะคุณตา ครับ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปของคุณตาอยู่ก็ช่วยคุณตาตีหน่อยเนาะคุณตาครับ
ครับ
เม้นมาแล้วก็ ว่าฝันลักษณะแบบนี้จะตีตัวเลขได้เป็นตัวไหนเนาะคุณตา
ครับ ครับ
ครับ ครับ งวดของวันที่ 30 ธันวาคม 65 ครับ
ครับ
แนวทางความฝันของคุณตาคูณครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ ก็ขอบคุณคุณตามากๆ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ คุณตาครับ อวยพรให้ท่านผู้ชมหน่อยครับ ปีใหม่
ชมทุกคน ถ้าได้เลขดีๆ ก็ขอให้โชคดีนะ
ครับ
ทุกคนแหละ
ครับ ขอให้ถูกหวยรวยเงินทุกคนเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับคุณตาครับ